หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้หนูซักใหม่ก็ได้ค่ะ แม่หนูกลับมาแล้ว
อ้าวอองตองทำไมวันนี้กลับเร็วอะลูก
อ๋อ วันนี้โรงเรียนเลิกเร็วค่ะ หนูก็เลยจะมาช่วยแม่
โอ้ยแล้วไม่มีการบ้านเหรอลูก
เคลียร์แล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
ไปไปงั้นก็เข้ามาช่วยแม่ไป
ค่ะ แม่หนูไม่เปลี่ยนเสื้อผ้านะ แม่เดี๋ยวหนูช่วย
มิวคะเอาผ้ามาส่งค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
อองตองรับผ้าให้แม่หน่อยจ้า
อันนี้ซักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะซักรีดนะคะ
ได้ค่ะ
พรุ่งนี้ทันไหมคะ
อืม ทันค่ะ
พรุ่งนี้ได้ค่ะเดี๋ยวเร่งให้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอองตองไปใส่ตะกร้าให้แม่หน่อยนะลูก
ค่ะ แม่แล้วผ้าด้านหลังนี้ต้องเอาไปไว้ด้านหน้าไหมคะ
เออเอาผ้าเนี่ยของคุณป้าเขามาไว้ด้านหน้าเดี๋ยวป้าเขาจะมาเอาตอนเย็นไป
อ๋อโอเคค่ะ แม่นี่น้ำค่ะ
เออขอบใจจ้ะลูก
แม่ให้หนูเปลี่ยนมือให้ไหมเดี๋ยวหนูรีดให้
อ๋อเออไม่เป็นไรตัวนี้แม่จะเสร็จแล้วลูกอองตอง
คะ
แม่ลืมไปอ่ะป้าไก่อ่ะเขาจะเอาเสื้อลูกหนูเอาเสื้อไปส่งป้าไก่ให้แม่หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ กองนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ
เอาไปเลยนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาผ้าไปส่งก่อนนะแม่
จ้าครบหรือเปล่าลูก
ครบค่ะ
จ้าเดินดีๆนะ
ค่ะ โอ๊ย เฮ้ย ผ้าเปื้อน โอ๊ย ทำไงดีล่ะเนี่ย เฮ้ย ไม่น่าได้โทรศัพท์เลยอะ
เสียงอะไรเนี่ย อุ้ยนี่มันผ้าฉันนี่
เออขอโทษค่ะ เมื่อกี้หนูเดินล้มหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษอะไร ขอโทษแล้วมันหายไหมเนี่ยผ้าเนี่ย แล้วมันจะซักออกไหม
อืม อืม อืมขอโทษค่ะ
ฮะ ฉันต้องไปคุยกับแม่เธอแล้วเนี่ย ดูสิเนี่ยทุกตัวเลยเนี่ย แล้วมันจะซักออกไหม
อืม
ทำไมถืออย่างเงี้ยไม่ระมัดระวังเลยเนี่ยฮะ ไปเลย ไปที่ร้านเธอเลย เดินไปที่ร้านเธอเลย ต้องไปคุยกับแม่เธอแล้ว ไม่ต้องเอาไม่ยังไม่รับผ้าตอนนี้
ค่ะ
เอาไปที่ร้านเลย แย่จังเลยเนี่ย พรุ่งนี้ต้องใช้ด้วยเสื้อตัวเนี้ย ถือภาษาอะไรแล้วก็ให้เด็กมาส่งผ้าด้วยนะ เดี๋ยวจะต้องคุยกันหน่อยแล้ว เจ้าของร้านซักรีดเนี่ยแม่ นี่ มาดูผลงานลูกเธอ มาดู ดู ดูผ้า ดูผ้า
หนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ฮะ มันไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ ทำงานร้านซักผ้ามันต้องระมัดระวัง รู้ไหมว่าผ้ามันตัวละเท่าไหร่เนี่ย แล้วที่สำคัญคือชุดนี้ เป็นชุดที่ลูกสาวฉันรักมาก แล้วเขาต้องการจะใช้คืนนี้
เออคุณลูกค้าคะ เดี๋ยวซักให้ใหม่ได้ไหมคะ
มันไม่ใช่ประเด็นเรื่องของการซักให้ใหม่หรือไม่ซักให้ใหม่ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคุณทำงานร้านซักรีดแล้วให้เด็กไปส่งของ
อย่าว่าแม่หนูเลยนะคะ หนูเป็นคนผิดเองค่ะ หนูแค่อยากอาสาช่วยแม่ทำงาน หนูเป็นคนผิดเองค่ะ อย่าว่าแม่หนูเลยนะคะ หนูเป็นคนทำเปื้อนเอง หนูรับผิดชอบค่ะ หนูขอโทษค่ะ
อย่าว่าอองตองเลยค่ะ คุณลูกค้า คือจริงๆเนี่ย งานมันยุ่งแล้วก็ลืมไปเลยค่ะ ว่าจะต้องเอาผ้าไปส่ง อองตองนี่แหละค่ะ อาสาไปให้
แล้วจะยังไงอ่ะ จะชดใช้ยังไง ประเด็นคือเนี่ย เป็นร้านซักรีดแล้วมาทำแบบเนี้ย แล้วลูกค้าจะเชื่อถือได้ยังไง อีกหน่อยฉันจะเอาผ้ามาซักไหมเนี่ย
เดี๋ยวรับผิดชอบให้ค่ะ
ขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ
โอ๊ย
เดี๋ยวให้หนูซักใหม่ก็ได้ค่ะ หนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ
เดี๋ยวรับผิดชอบให้อองตองลุกขึ้นมาอองตอง
โอ๊ยโอ๊ย
อองตองเดี๋ยวแม่รับผิดชอบ
ขอโทษนะคะหนูไม่
โอ๊ยโอ๊ย
เอง
ได้ตั้งใจจริงนะคะ
เดี๋ยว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 
อองตองลุกขึ้นมาเดี๋ยวแม่รับผิดชอบเอง
เธอเธอลุกขึ้นมาเธอลุกขึ้นมาก่อน เธอลุกขึ้นมาก่อน เอ่ออ่าโอเคโอเคเอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยว เอาไปซักรีดใหม่แล้วกัน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารับ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอออย่างนี้นะคะคุณลูกค้าถ้าอย่างงั้นเนี่ยล็อตเนี้ยไม่คิดเงินละกันค่ะแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะคะที่ไม่เอาเรื่องเด็ก
ไม่เป็นไรล่ะ คิดเงินไปเหมือนเดิมมาล่ะ เห็นแก่เด็กด้วยที่ว่าอยากจะช่วยเหลือแม่ ปกป้องแม่ เห็นแก่เด็กนะเนี่ย แต่วันหลังอ่ะต้องระมัดระวังมากกว่านี้ ถ้าคิดจะช่วยแม่อ่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อีกตัวหนึ่ง เอาตัวไปซักด้วย ตัวเก่งเนี่ย
ขอบคุณมากนะคะเนี่ยอองตองรู้ไหมถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเราคงจะต้องเสียเงินเยอะกว่านี้แล้วแหละเสื้อเขาดำขนาดเนี้ยลูก
โอเค ช่วยเหลือแม่มันดีอยู่แล้ว แต่ว่าต้องระมัดระวังมากกว่านี้ เราเป็นร้านซักรีด โอเคนะคะคุณ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มารับผ้านะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
แม่ หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ หนูไม่รู้ว่าหนูแค่อยากอาสาช่วยแม่อะหนูไม่รู้ว่ามันจะพลาดรู้อ่ะ
ไม่เป็นไรลูกอองตองรู้ไหมการทำงานเนี่ยเราต้องมีความระมัดระวังแม่รู้ว่าหนูไม่ได้ตั้งใจแต่เรื่องเหตุการณ์แบบเนี้ยดีนะเนี่ยที่คุณลูกค้าคนเนี้ยเขาไม่เอาเรื่องเราเสื้อเขาเลอะขนาดเนี้ยลูก เดี๋ยวเราก็ต้องไปซักให้เขาแหละนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนอื่นน่ะเขาคงปรับเงินเราไปหลายตังค์แล้วลูก
งั้นเดี๋ยวหนูช่วยซักนะคะ
ได้หนูไม่ต้องกังวลแค่นี้หนูก็เป็นเด็กดีแล้วช่วยแม่เนี่ย เนาะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวที่เหลือทั้งหมดเนี่ยแม่ทำเองหนูไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะแล้วก็ไปดูซิไปนั่งติวหนังสือก็ได้ถ้าไม่มีการบ้าน
ค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
อืมแม่รักหนูนะ
โห แม่เลิกใช้ไฟลายเหรอเนี่ย หอมมาก หอม แม่หนูซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ
อ๋อเสร็จแล้วเหรอจ้ะลูก
งั้นหนูไปทำการบ้านก่อนนะคะแม่
จ้าลูกอองตองคราวหลังก็ระมัดระวังด้วยนะจ๊ะลูก
ค่ะรู้แล้วค่ะแม่
คนทำผิดก็ต้องยอมรับผิดนี่แหละคือคุณสมบัติของผู้ดี
ซักเป็นเปล่า
เอ๊ะโอ้เข้าตา